สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็พาพี่พี่น้องเข้ามาเบิงของดีงงามสำหรับไผรักเด็กครับพี่น้อง สำหรับเอาใจ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานผู้งบประมาณบ่หลายที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาตลอดอยากจะได้งัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง งบประมาณหลักหมื่นครับพี่น้องไต่สองไต่สามครับพี่น้องนะครับคู่แม่ลูกสองกว่าๆกับมี่เนาะครับเนาะมื้อนี้นะครับผม
แม่ท้องนะครับอาจารย์
แม่กระท้องแล้วซื้อสองได้สามครับพี่น้องเอาคู่พุ่นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานมื้อนี้บ่าวว่าที่เสียงอาจจะเป็นเพี้ยนจังน้อยเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวทักทายเจ้าของของเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็ เอฟ ซี อ่าไร่อบอุ่นฟาร์มเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มีแม่ลูกสาวน้อยแล้วก็แม่ลูกแม่ท้องมาฝากพี่น้องนะครับ สวยๆราคาถูกนะครับมื้อนี้
ครับผมเอานะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านไหนก็ครับ
บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับผม
เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม แปด ครับ เฟซบุ๊กกะไร่อบอุ่นฟาร์มครับผม
เอานะครับส่งทางผมขึ้นให้ครับพี่น้องวันนี้มีสาวน้อยทั้งเบิดสี่สาวกับอีกหนึ่งคู่แม่ลูกนะครับสวยๆครับพี่น้อง
เริ่มมันเลยก็ได้จ้ะ
เอาแม่จังสี่ตะวันให้ลูกดีนะครับพี่น้องนะเห็นบ่ลูกเพิ่นนะครับเบิ้งถ่ายเบิ้งเลี่ยมโตดีครับพี่น้อง
นอกตั้งหนังหนาครับอาจารย์น้ำล่างดี
เอา นอกตั้งหนังหนาลูกสาวพ่อไหนครับผมอยู่น้ำแมน
ลูกสาวพอ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
อ่าลูกสาว
ห้าเดือน
อ่า เค เอฟ สามหนึ่ง อายุห้าเดือนแม่เพิ่นก็ร้อยสี่สิบ อ่าร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องเป็นคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้อง ลูกแรกคือลูกสองครับผม
ลูกตัวแรกครับ
อันนี้ลูกแรกเนาะ
ครับแม่แม่กับสัตว์ว่าหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่มัน
เอา นี่ครับลูกสาว เคเอฟสามหนึ่ง
ทับบ่ทันครับ
นะครับพี่น้องเอานะครับเดี๋ยวเพิ่นไล่มานะครับผมเอาไล่ลูกมาอีกรอบนึงนะครับผมเอาแม่เพิ่นก็อ่าเป็นสัตว์แล้วเด้อครับพี่น้องรอบหน้าจับสัตว์ผสมได้แม่ก็ลูกกินนมอยู่ครับพี่น้องเบิ้งอ่านะครับ ถือว่าเป็นลูกผสมบรามันแดงโบดสวยครับพี่น้องสำหรับผู้อ่าสนใจนะครับอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยงนะครับให้เบิ้งคู่แรกเลยครับพี่น้องสวยๆนะครับลูกสาวเพิ่นอ่าลูกจะเดือนครับ
ไปลูกไปไป ห้าเดือนครับอาจารย์
ลูกห้าเดือนนะครับเปิดไว้หลายไปไหนครับผม
เปิดไว้สี่หมื่นสามพันห้าร้อยครับลูกจดเอฟ
สี่
ให้แล้วครับ เอฟหนึ่ง
อ่าสี่หมื่นสามพันกับอีกห้าร้อยบาทลูกสาวตีเป็น เอฟ หนึ่ง ให้เลยนะครับเนาะ
ครับผมครับ
อ่าลูกสาวตีเป็น เอฟ หนึ่ง ให้เลยครับพี่น้อง
แยกก็ได้ยกก็ได้ครับอาจารย์
อ่าจะแยกจะยกก็ได้เนาะ
ครับผม
นะครับผมเอา นะครับแยกแยกลูกกระโทมาหลังไม่เอาครับพี่น้องนะครับใครอยากแยกลูกกระโทมาได้สอบถามมาได้เอาคู่แรกผ่านไปแม่แดงแดงบดบดลูกสาวพี่น้องแต่ลูกสาวก็คุ้มนะครับลูกสาวสามหนึ่งเบิ้งเพิ่งหาเดือนนะพี่น้องเบิ้งเลี่ยมโตเบิ้งนะครับ คุ้มครับไปหา ราคาแบบนี้หายากเด้อพี่น้องได้ลูกสวยๆแบบนี้ นะครับจังน้อยใหญ่เป็นสาวแต่ลูกนี่ก็ได้แล้วนะครับคาซี นะครับผมเอาสี่หมื่นกับอีก
สามพันห้าร้อยครับ
สามพันห้าร้อยครับพี่น้องหรือไผมักถือก็นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปมีหนึ่งคูแม่ลูกรักสองครับพี่น้องอู้ด่านผุ่นนะครับเป็นคูแม่ลูกแม่กระท้องพร้อมเนาะ
ครับผม
เอานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งสาวหน่อยก่อนครับพี่น้องสี่สาว ไผหารักเด็กอยากจะได้สะสมไปไว้ได้หลายตัวเงินบ่หลายได้งัวหลายตัวครับพี่น้องมื้อนี้เอามาเบิ่งเบอร์เจ็ดสิบห้าก่อนเนาะ F หนึ่ง
เบอร์เจ็ดสิบห้าครับลูกออกฟอร์ด
อ่าลูกสาวออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่อายุกี่เดือนนะครับ
หาเดือนนิดๆครับอาจารย์
ห้าเดือนนิดๆครับพี่น้องเบอร์เจ็ดสิบห้านะพี่น้องตัวนี้เป็น F หนึ่ง ส่งจดเรียบร้อยอ่าสี่สิบห้ามือได้ไป
ครับผม
F นะครับใครสนใจก็อ่าเดี๋ยวฟังราคาจังไว้นะครับแม่ที่แรก
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับอาจารย์
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทลูกสาวออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่เลี่ยมตัวดีครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้นะครับเครื่องติดอมนิดนึงนะครับผมเอา นี่ครับ
หนังหนาครับตัว
หนังหนาซาใหญ่พี่น้องเบิ่งทางท้ายคอขาหลังก็ดีนะครับคอขาก็ดี ชีดสวย เอานะครับใครสนใจสาวหน่อยส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยเศร้าเนาะ
ครับผม
อ่าร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้องร้อยยี่สิบบวกตัวนี้สองหมื่นกับอีก
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ครับพี่น้องเดี๋ยวไล่เลเวลไปนะครับตัวที่สองนะครับโอ้สีเข้มดีตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบแปดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่เบอร์เจ็ดสิบแปดลูกสาวพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกพ่อฮุตตันครับ
อ่าลูกสาวฮุสตันเก้าเก้าเก้า
ครับ
อายุได้เดือนครับ
สี่สี่ห้าเดือนครับ
อ่าสี่เดือนจะเข้าหาเดือนอันนี้จับพึ่งจับยานมครับพี่น้องนะครับอาจจะลบลบนมจักหน่อยแต่เรื่องเม็ดสีเรื่องโครงสร้างดีนะครับเดี๋ยวกินอาหารเต็มที่เดี๋ยวโครงสร้างก็มาครับพี่น้อง
ครับผม ครับจับยานมครับ แต่ว่ากินอาหารเก่งนะครับ ตัวนี้พอถึงสองหมื่นครับอาจารย์
เอาเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับอีกห้าร้อยบาทว่าว่าผิดครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกับอีกห้าร้อยบาทเนาะ
ห้าร้อย ครับผม ครับผมครับ
เอาหมื่นเจ็ดครับพี่น้องสาวหน่อยงัวอายุสี่เดือนกว่าพึ่งจับยานมออกมานะครับสี่เดือนกว่าจะเข้าห้าเดือนเบอร์เจ็ดสิบแปด F หนึ่ง นะพี่น้องตัวนี้ลูกสาวอ่านะครับผมฮุสตันเก้าเก้าเก้า
ฮุตตันครับ
นี่ครับสวยๆส่วนสูงกับประมาณอ่าเกือบร้อยเศร้าเนาะนะครับร้อยเศร้าครับพี่น้อง
ครับผม
เอาเบอร์ทางถ่ายจังหน่อยตำนี้มุมีเนาะครับเนาะ
รับประกันให้ครับอาจารย์
เอานะครับบ่หอดสองหมื่นครับพี่น้องเอาจับคู่ใส่กับสาวหน่อยตัวนี้นะครับเอานะครับถือเงินมาอ่าบ่หอดหาหมื่นดอกพี่น้องนะครับผมบ่หอดหาหมื่นได้งัวสองตัวสามตัวนะครับผมเอาต่อไปนะครับใส่บิ๊กครับพี่น้อง เอานะครับไผหาแม่บกใหญ่เต็มสาวผมว่าแม่นี่มีร้อยห้าสิบบวกถึงร้อยห้าสิบห้า
แม่นครับแม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับอาจารย์
นะครับ แม่สูงร้อยห้าสิบห้าเนาะ
ครับผมกระดูกใหญ่ครับตัวนี้แข้งขาใหญ่ครับ
อู้ใหญ่เด้อพี่น้อง เป็นงัวสายกระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างใหญ่พี่น้องหนังหนาซาใหญ่ลูกสาวพอได้ครับ
ลูกพ่อ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องเบื้องเลี่ยมกระดูกแม่นี่พี่น้อง ใหญ่ด้วยครับเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบห้านะครับเต็มสาวผมว่าเอ่อนะครับผมเกิดจากบรุษแม่นะครับผมหลังแตกร่องมาเนี่ยพี่น้องเบื้อง นะครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดสิบหกนะครับตัวนี้
ครับ
กระดูกใหญ่นะครับเบิ้งเหลี่ยมโต คอขาหลังอู้ยางดีพี่น้อง
ครับเล็บงามครับบ่มีหมองตีครับงวดตัวนี้
นี่ครับ F หนึ่ง พร้อมนะครับพี่น้อง F หนึ่งใส่ใหญ่อันนี้งัวจับยานมนะครับเดี๋ยวได้กินอาหารเต็มที่พี่น้อง
ครับผม
หญ้าหลายๆมาเอาไปเลี้ยงครับเฟรมใหญ่ขนาดนี้โทษกวนเด็กกวนนะพี่น้องผมผู้ทายตัวนี้เห็นตัวจริงเพราะว่าเป็นงัวที่ไผมักสไตล์หูเพียงปากสไตล์นะครับแม่ร้อยห้าสิบห้าบล็อกใหญ่ๆยังสี่ใส่กับ เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนเรื่องพันธุกรรมเรื่องโครงสร้าง เอาฟังราคานะครับแม่นี่ผมมักอยู่ นะครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับอาจารย์
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผม
มีงัวอยู่ขอกอยู่แล้วกำลังหาเข่าคูหรือว่าอยากได้หลายตัวนะครับเอาแม่นี่ฝ้าวโทษครับพี่น้อง ถือว่าเป็นงัวเฟรมใหญ่นะพี่น้องมาจากแม่ร้อยห้าสิบห้าใส่กับกัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเบื้องการยืนของเพิ่นเบื้ององศาขาชีดดีนะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ส่วนสูงมีร้อยสามสิบบวกแน่นอน
สามสิบบวกครับอาจารย์ครับผม
ร้อยสามสิบบวกแน่นอนครับพี่น้องนะครับผมงัวผึ่งจะเดือนก็ครับ
จะเจ็ดเดือนเอ้ยแปดแปดถึงเจ็ดถึงแปดเดือนครับเจ็ดเดือนกว่า
เจ็ดถึงแปดเดือนเนาะอ่าเจ็ดถึงแปดเดือนครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวเบิ้งสาวตัวสุดท้ายครับพี่น้องตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบเก้า
ครับผมครับ
นะครับแดงบัวลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
เค เอฟ สามหนึ่งคือกันครับอาจารย์
เคเอฟ สามหนึ่ง คือกันเนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเอาคู่แล้วไผมักสามหนึ่งเอาไปคู่ก็ได้ครับพี่น้องจักเดือนครับผม
อายุหกเดือนกว่าจะเจ็ดเดือนครับ
หกเดือนกว่าเบอร์เจ็ดสิบเก้าตัวนี้ก็ได้หนาได้ลึกครับพี่น้องลำโต smooth ดี
นอกตั้งดีครับอาจารย์
ส่วนสูงก็ไล่ๆเรียกกัน
ครับผม
นะครับตีร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ เชื่องนะพี่น้องแม่นี่นะครับจับใบได้นะครับเชื่องดีนะครับ เห็ดเขาให้เรียบร้อยตี F หนึ่ง ทรงจด พี่น้องได้งัวไปกับสี่สิบกว่ามือสี่สิบห้ามือใบมาเดี๋ยว นะครับไร่อบอุ่นกระดิส่งให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมเอานะครับใครสนใจชอบเฟรมใหญ่ๆอันนี้ก็ลูกสามหนึ่งอันนี้ก็ลูกสามหนึ่งเปิดไว้ไลฟ์ได้ครับตัวสุดท้าย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
จับคู่กับแม่นี่สามหนึ่งไปคู่กันเลยก็ได้พี่น้องเบิ้ง
ครับเดี๋ยวลดพิเศษให้ครับ
เดี๋ยวรถพิเศษให้เนาะ
ครับผม
เอาไผ่กำลังสะสมอ่านะครับอยากได้งัวสาวหลายโตไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์หรือว่าเริ่มเลี้ยงไม่ อ่างบประมาณบ่หลายแต่อยากได้หลายโตอ่าไร่อบอุ่นมีให้เลือกมื้อนี้อ่าสี่สาวกับอีกหนึ่งคู่แม่ลูกเป็นลูกตัวเมียอยากแยกตัวลูกไปน้ำก็ได้ครับพี่น้องที่จับคู่นี้ก็ได้นะครับผมหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องหมื่น อ่า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องอ่าตัวนี้สองหมื่น
ครับผม หนึ่งพันห้าร้อยครับ
หนึ่งพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้เดี๋ยวถ่ายคลิปมีอีกหนึ่งคู่แม่ลูกอ่าพี่น้องว่าเอาแบบซื้อสองได้สาม นะครับงบประมาณบ่หลายแต่อยากได้งัวเลี้ยงซื้อสองได้สามนะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับแม่เป็น อ่าลูกผสม อ่าบรามันครับพี่น้องนะครับ อ่าลูกชายอายุจักเดือนแล้วครับ
อายุหกเดือนกว่าครับอาจารย์
ลูกชายหกเดือนกว่าๆแม่ท้องที่เดือนแล้วครับ
ครับ แม่ท้องวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ครบห้าเดือนครับ
แม่ท้องยี่สิบเจ็ดนี่ครบห้าเดือนเนาะ
ครับแม่แม่ที่สัตว์ไว้อยู่ครับตัวนี้
อ่าลูกสองค่าท้องเนาะ
ลูกสองค่าท้องครับผม
ลูกสองค่าท้องครับพี่น้อง
ในท้องนี่ลูกพริกแดงครับ
อ่าลูกพริกแดงนะครับเอาลูกพริกแดงครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับเอาสำหรับผู้สนใจอ่า อยากจะได้คู่แม่ลูกไปเลี้ยงเปิดไว้แล้วไปได้ครับคู่นี้
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันกับอีกห้าร้อยบาทเด้อพี่น้อง
ห้าร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับผม
นะครับสี่สองได้สามประกัน
สองได้สามครับประกัน
แม่ท้องเรียบร้อยครับนี่ครับกับลูกไส้เพิ่น นะครับผมเอานะครับ
ห่วงลูกยังน้อย
นี่ครับ
ที่จริงเราเชื่องดีครับแต่ว่ามันห่วงลูก
นี่ครับลูกไส้เพิ่นประมาณจะเดือนครับลูก
หกเดือนกว่าครับ
อ่าหกเดือนกว่าๆครับพี่น้องประกันท้องแม่จะเดือนก็ครับ
อ่าสิวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ครับครบห้าเดือน
ในท้อง อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดครบห้าเดือนเนาะครับเนาะเอานะครับ
ครับแม่นครับ
เอฟ ซี สำหรับผู้สนใจก็ทักทายมาได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ก็มีคู่แม่ลูกสวยๆนะครับแล้วก็งัวสาวทั้งเบิดอ่าสี่สาวให้พี่น้องเขาได้รับชมคู่แรกก็งามครับพี่น้องคู่แรกก็งามโทรมาต่อกับเพิ่นเอาแม่ก็เป็นสัตว์แล้วรอบหน้าพี่น้องยังทับเอานะครับเบิ้งแม่นะครับแดงบูดสวยลูกสาวก็สวยนะครับเอานะครับสำหรับ เอฟ ซี ก็ฝากเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปให้สำหรับผู้เบิ้งคลิปแล้วอยากจะได้สาวน้อยไปเลี้ยงอยากได้แม่ลูกงบประมาณบ่หลายก็นะครับทักทายมาหาไร่อบอุ่นได้ครับพี่น้องราคาต่อรองกันได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม แปดครับ add ไลน์ได้เลยครับเบอร์นี้ครับ
ครับผม เอานะครับผม Facebook แล้วครับ
Facebook ไร่อบอุ่นฟาร์มครับ
เอานะครับสำหรับผู้อยู่ไกลผ่านมาทางพี่อยากมาเบิ่งตัวจริงก่อนถ้าว่าท่านมีไผจอบจับจองไปในคลิปนี้นะครับผมกามาที่อยู่นะครับที่ตั้งของฟาร์มอยู่ไสก็ครับผม
บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
เอานะครับช่องทางติดต่อผมขึ้นให้รายละเอียดต่างๆด้วยครับพี่น้อง อี พี นี้ก็อ่า อี พี ที่แล้วเนาะนะครับหลายท่านอาจจะว่าท่านนะครับผมแต่ว่า อี พี นี้ผมบอกได้ว่ามีที่เด็ดคือกันโดยเฉพาะนะครับตัวที่สองฟังพุ่นครับพี่น้องลูกสามหนึ่ง
สามสามชั่วโมงเบิดเลยครับที่คลิปที่แล้ว
เอา คลิปที่แล้วสามชั่วโมงก็คือ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นก็เหมาไปเป็นหน้าพร้อมเนาะ
ครับผม
นะครับหลายท่านก็อยากได้หลายโตก็ถือว่ามากคุ้มครับสำหรับสาวน้อยพันธุกรรมดีๆนะครับเอานะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามอยากได้ของดีค่า สองหมื่น กว่าๆครับพี่น้องนี่ครับ สองหมื่น กว่าๆนะครับผมเอาแม่ทองเรียบร้อยนะครับหรือว่าอยากได้แม่ลูกนะครับผมเอาสวยๆครับพี่น้องนี่ครับจึงเชื่องเลยนะครับนี่ครับจับใบได้เบิดครับพี่น้องงัวเพิ่นนะครับลูกสาวสามหนึ่งเนาะ
ครับผม
นะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจแต่สำหรับผู้ไทยก็มักแม่นี่แหล้วครับผมเอานะครับอยากไปเก็บสะสมผมว่าแม่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้งบประมาณถึงนะครับผมเอาคูไปแหงดีครับพี่น้องลูกสามหนึ่งนะครับเอาสำหรับอีพีนี้ก็จากลาพี่น้องเพื่อนนี้แล้วครับขอบคุณหลายๆนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์จังหน่อยครับผมสวัสดีครับ
สวั สดีครับ